สวัสดีครับผมพามาชมงานโมนะ เป็นคลาสD ครับผมตัวนี้จะเป็นคลาสD ขับ sub นะ ก็ลูกค้าส่งมาบอกว่าให้แปลงเป็นขับกลางแหลมแนวใสๆหวานๆว่างั้น จะเป็นรุ่นสตอมครับผมใครใช้อยู่นะสตอมเป็นรุ่นเก่านะตัวนี้ ตัวนี้วัตต์สูงครับผมขับ15ได้นะสตอม 4,000 วัตต์ เดี๋ยวมาดูไส้ว่าสวยงามแค่ไหน นี่ครับผม มัดใหญ่ๆครับผม มัดใหญ่ๆเฟสใหญ่ๆครับผมตัวนี้ แรงๆครับผมเนาะขับ15ได้ครับผม นี่ครับผมขับ15ได้เลยไม่ต้องโมก็ขับ15ได้ครับผม นี่ลูกค้าคือต้องการจะไปขับ กลาง บอกพี่โมขับกลางขับแหลมไม่หน่อยไม่แยกแหลมนะตัวนี้จะไปขับแหลมได้เลย แต่ว่า ไม่รู้ว่าลูกค้าจะเอาไปขับกี่ดอกนะขับกี่ดอกสเปคไหนผมก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าให้โมขับกลางแหลม เดี๋ยวมาดูวันนี้ผมจะโมแบบไหนครับผมผมก็จะโมนี่ครับผมมีเพิ่มมานะ ก็ยังตัวนี้ผมก็จะแปลงเป็นขับกลางเลยนะ ส่วน sub เราก็ยังเล่น sub ได้เหมือนเดิมนะครับผม sub ยังขับได้เหมือนเดิม จะขับ mid low ก็ได้ครับผมเนาะ ขับ mid low ก็ได้ขับ sub ก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับผม ใครสนใจเนาะ อยากจะโมอยากจะซ่อมครับผมก็ติดต่อสอบถามได้แต่ก็จะช้าหน่อยนะ <laughs> ช้าหน่อยครับผม เพราะว่าทำงานเครื่องเสียงด้วยเนาะ พยายามเร่งให้ทุกตัวครับผม ตัวครับผม แต่ก็อาจจะช้าล่าช้า นิดนึงครับผม เดี๋ยวเอาไฟเข้าก่อน เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู ก็ฝากกดไลค์เนาะครับผมกดแชร์ด้วยครับผม อยู่หน้าทางเสียงรถก็อาจจะรบกวนหน่อยครับผมต้องขออภัยเนาะ เดี๋ยวมาลองทดสอบเสียงกันดูครับผม ขออนุญาตเปิดเป็นเพลงพื้นบ้านนะเดี๋ยวจะติดในเรื่องของลิขสิทธิ์ครับผมเดี๋ยวลองฟังกันดูครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกลางครับผม คือ วอลลุ่มตัวนี้ผมจะทำเป็นกลางเลยครับผมเนาะเป็น normal เนาะ ปรับแต่งกับปีเอาครับผมเป็นกลางใสๆขับแหลมได้เลยครับผมเนาะตัวนี้ เราจะขับกลางเราก็เร่งครับผม
ស្ដាងនេះយ៉ាងអើយថាស្នអុយខ្លួនបងអូមេរណានាងអើយមេរណាឆ្លើយឆ្លងស្ដាងនេះយ៉ាងអើយអូនអើយខ្លួនបងតែង
ถ้าจะขับแบบเป็นกลางแบบมีโลหน่อยเราก็ปรับเกณฑ์ครับผมเนาะปรับเกณฑ์ยังปรับขึ้นได้ครับเดี๋ยวลองดูครับผม
ស្ដាងនេះយ៉ាងអើយថាមានគូប៉ាន់ណាភ្លេង ខ្លួនបងនាងអើយខ្លួនបងទេញ៉ា
นี่ครับผม
ស្ដាងនេះងាយអូនអើយមិនដេចបំភ្លេងនងរណា
นี่ครับผม ก็ sub ก็ยังขับได้เหมือนเดิมครับผมเนาะ ถ้าจะขับ sub ก็ปิดไว้มา ก็ปิด volume กลางไว้ครับผมตัวนี้จะเล่นทั้ง sub ทั้งกลางทั้ง mid low ได้ครับผม ปิดกลางไว้อันนี้จะเป็นกลางนะ นี่ sub เล่นได้เหมือนเดิมครับผม นี่
ល្អនេះ
ปิดกลางไว้ครับผมเล่น sub ได้เหมือนเดิมเนาะ นี่ครับผมจูนเสียงได้ปกติครับผม มองไม่เห็นเนาะ <laughs> นี่ครับผม ยังจูนได้ทุกปุ่มครับผมเนาะ นี่ครับผมเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวถ้าจะเล่นกลางก็เหมือนเดิมเร่งขึ้น ปิด แล้วก็ ไม่อยากมี low เข้าเราก็เบาครับผมเบา gain sub เบาให้สุดเล่นกลาง ถ้าอยากมี low มีเบียดเข้าก็ เร่ง volume ขึ้นครับผม volume gain ของ sub ขึ้นครับผม
បើសិនងាងនឹងអើយបានបងស្ដើងនេះអើយថាខ្លាចម្ដាយនាងអាជី។
ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะเล่นได้ครับผม mid low ได้นะ sub ยังเล่นได้เหมือนเดิมแล้วก็กลางก็ขับได้ใสเจ๋วครับผมเนาะ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ